Natasha รู้ว่าคุณเคยเป็นแบบนี้มาก่อน เวลาที่คุณตั้งใจฝึกอะไรสักอย่าง แต่ในใจคุณรู้ดีว่าสิ่งที่คุณฝึกอ่ะ มันไม่ได้ผลในทันทีแน่นอน คุณก็เลยอยากจะล้มเลิกมันไปซะ ไม่อยากทำแล้วไม่อยากฝึกแล้ว คุณก็เลยหันไปทำอะไรที่คุณอยากจะทำมันจริงๆแทน เพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น ยกตัวอย่างให้เห็นกันง่ายๆนะคะ เช่น วันนี้เนี่ยคุณบอกตัวเองว่าเราต้องเก่งภาษาอังกฤษให้ได้ แต่ว่าในขณะที่คุณฝึก คุณก็รู้ตัวดีว่าคุณไม่มีทางเก่งภาษาในชั่วพริบตาได้แน่นอน พอเริ่มคิดแบบนั้น คุณก็เลยล้มเลิกความตั้งใจที่จะฝึกภาษาแล้วหันไปหยิบมือถือมาเล่น Facebook แทน หรือไม่ก็ไปดูหนังที่อยากดูแทน คุณเป็นบ่อยใช่ไหมล่ะคะ ยอมรับมาซะดีๆนะ ไม่ต้องปิดบังกันเลยค่ะ Natasha เองก็เคยเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้กับเรื่องอื่นๆด้วย ไม่ใช่แค่กับการฝึกภาษาอย่างเดียวนะ แต่ว่าสิ่งที่ Natasha อยากจะบอกคุณก็คือ การที่คุณเป็นแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ มนุษย์ทุกคนก็เป็นกันแบบนี้เหมือนกัน Natasha ก็เลยไปหาข้อมูลแล้วก็เจอสิ่งที่มีประโยชน์มากเลย อยากจะเอามาแชร์กันให้คุณได้ฟังค่ะ ในหนังสือที่เกี่ยวกับการสร้างนิสัยของนักเขียนท่านหนึ่งค่ะ เขาเขียนไว้ว่านิสัยที่แย่มักให้ผลลัพธ์ที่ทำให้เรารู้สึกดีได้ในทันที แต่ให้ผลเสียในระยะยาว ในทางกลับกันพฤติกรรมหรือนิสัยที่ดีต่างให้ผลตรงข้าม นั่นก็คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันยังไม่น่าพอใจ แต่ผลลัพธ์สุดท้ายในระยะยาวกลับสร้างความรู้สึกที่ดีได้ในที่สุด เหมือนการที่เราฝึกภาษาเหมือนการที่เราออกกำลังกายค่ะ เราจะไม่เก่งเลยในทันที หุ่นเราจะไม่ฟิตขึ้นมาในทันใด เราก็เลยไม่ได้รับความพึงพอใจจากการฝึกนั้น จึงหันไปหานิสัยแย่ๆ มาทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น โดยการหยิบมือถือมาเล่นหรือว่าการไปซื้อไอศกรีมมากินให้ชื่นใจนะคะ คนเขียนหนังสือคนนี้เนี่ยยังเขียนต่ออีกว่า คนเราทุกคนต่างก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตอย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจ ความสุขเฉพาะหน้ามักจะเป็นผู้ชนะเสมอ เขาเขียนไว้ดีมากค่ะ แถมยังให้เคล็ดลับเพิ่มมาอีกด้วยว่า ถ้าคุณอยากให้ตัวเองโฟกัสการฝึกฝนใดๆก็ตามได้นานขึ้น คุณก็ต้องทำให้มันน่าสนใจหน่อย โดยการบอกตัวเองว่าจะให้รางวัลที่ตัวเองอยากได้ เมื่อฝึกฝนสิ่งนั้นๆเสร็จ เช่นคุณอาจจะบอกตัวเองว่าวันนี้ฉันจะฝึกภาษาอังกฤษโดยการดูคลิปของพี่ Natasha ให้จบสามคลิป แล้วจดคำศัพท์ความรู้แล้วก็เคล็ดลับที่ได้ลงในสมุด เพื่อที่จะเอาไปอ่านอีกทีก่อนนอน และเมื่อฉันดูคลิปแล้วก็จดเสร็จ ฉันจะให้รางวัลตัวเองโดยการดูหนังเรื่องใหม่ใน Netflix ที่ฉันชอบ หรือถ้าคุณเป็นคนรักหุ่น แต่คุณไม่มีพลังใจในการออกกำลังกายทุกวัน คุณก็สามารถใช้วิธีเดียวกันนี้ได้ค่ะ โดยการเอารางวัลที่คุณอยากได้มาใส่ไว้ในตอนท้ายของการฝึกฝน แต่ว่าต้องให้รางวัลนั้นเนี่ยมันสอดคล้องกับเป้าหมายของการฝึกฝนด้วยนะคะ เช่น ถ้าคุณบอกกับตัวเองว่าเย็นนี้ฉันจะออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมง แล้วเมื่อครบหนึ่งชั่วโมง ฉันจะไปซื้อไอศกรีมมากิน ถ้าคุณตั้งรางวัลไว้ว่าต้องกินไอติมหลังจากออกกำลังกายเสร็จการออกกำลังกายนั้นอาจจะไม่ได้ผลค่ะ เพราะว่าคุณลดน้ำหนักเสร็จ คุณก็ไปเพิ่มความหวานต่อแบบนี้มันไม่ดีแน่ค่ะ คุณลองเปลี่ยนมาเป็นรางวัลที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายที่คุณอยากได้แทนนะคะ โดยการบอกตัวเองแบบนี้ค่ะว่า เมื่อฉันออกกำลังกายครบหนึ่งชั่วโมง ฉันจะกินส้มตำแซ่บๆหนึ่งถุง กินผักเยอะๆ เพื่อให้รางวัลตัวเอง แบบนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าการกินส้มตำแล้วก็ผักเยอะๆเนี่ย มันจะยิ่งช่วยให้คุณมีหุ่นดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นวิธีที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณด้วย นั่นก็คือคุณอยากมีหุ่นที่ดีขึ้นนั่นเอง วิธีนี้เป็นยังไงคะ นักเขียนท่านนี้เนี่ยเขายังสรุปออกมาได้ดีมากๆด้วยว่า พฤติกรรมใดที่ให้รางวัลในทันทีเราจะทำซ้ำ และพฤติกรรมใดที่ให้โทษในทันทีเราจะหลีกเลี่ยง นี่คือธรรมชาติของมนุษย์ค่ะ ฉะนั้นเมื่อคุณรู้แบบนี้แล้ว เมื่อคุณรู้แล้วว่าคนเราเนี่ยจะทำสิ่งต่างๆได้ต่อเนื่องก็ต่อเมื่อเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นทำแล้วมีความสุขทำแล้วเรารู้สึกพอใจ เมื่อคุณรู้แบบนี้แล้ว คราวหน้าจะได้ไม่ต้องขี้เกียจฝึกฝน จะได้ไม่ต้องมีข้ออ้างใดๆอีก Natashaอยากให้คุณเอาวิธีนี้ไปใช้กับทุกๆเรื่องในชีวิตค่ะ เอารางวัลที่คุณอยากได้มาใส่ไว้ในตอนท้ายของการฝึก แล้วต้องเป็นรางวัลที่สอดคล้องกับเป้าหมายที่คุณอยากได้ด้วย อย่าลืมเอาวิธีนี้ไปฝึกแล้วมาบอกกับ Natashaด้วยนะคะว่าผลเป็นยังไง ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ Natashaขอหัวใจรัวๆให้กันในคอมเมนต์ กดแชร์ กดไลค์คลิปนี้ให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกยุคใหม่ ที่คุณสามารถออกแบบการเรียนรู้ของตัวเองได้ I am Natasha from Choose to Shine Channel.